สวัสดีครับ Box สิบหก Music วันนี้พาเข้าดูงานขัดเฟรตกีตาร์นะครับ สัก สอง ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะครับ เป็นกีตาร์ไฟฟ้าเข้ามาทำการ setup นะครับ ทั้ง สอง ตัวกีตาร์ทั้ง สอง ตัวนี้เข้ามาทำการ setup ใหม่ทั้ง สอง ตัวนะครับ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอันอื่นเราจะไม่พูดถึงนะครับ เราพูดถึงการขัดเฟรตกีตาร์กับขัดทำความสะอาด fingerboard แค่ สอง อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เป็นการขัดเฟรตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตัวเฟรตเนี่ยจะมีความเงาสมบูรณ์แล้วก็ลื่นนะครับ เวลาดันสายผ่านจุดโค้ง จุด slope ของตัวเฟรตเนี่ยจะมีความลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้า Ibanez นะครับ เดี๋ยวมาอีกต่ออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น Strat นะครับ อันนี้เป็นก่อนทำการขัดเฟรตนะครับ เฟรตยังมีความหมองอยู่นะครับ เวลาดันสายก็จะไม่ smooth ตอนนี้เป็นการขัดเฟรตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูดีนะครับว่าเฟรตจะมีความใหม่ใสสะอาด เวลาดันสายก็จะลื่นนะครับ ทำความสะอาด fingerboard ด้วยนะครับตัวนี้ ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับ สอง ตัวนี้เป็นในเรื่องของการขัดทำความสะอาดเฟรตและ fingerboard นะครับ ขอบคุณครับ